สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว อุปกรณ์ตัวนี้กันครับ นั่นก็คือ เครื่องตั้งเวลาดิจิตอลหรือปลั๊กไฟตั้งเวลานั่นเอง เจ้าเครื่องนี้นี่มันจะช่วยให้เราสามารถ ตั้งเวลาเปิดปิดการใช้ไฟฟ้าต่างๆได้อัตโนมัติตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลาให้ปั๊มทำงาน หรือแม้กระทั่งตั้งเวลาเปิดปิด อุปกรณ์ในตู้ปลาของเราทำให้เราไม่ต้องกังวลว่าจะลืมเปิดหรือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อไปครับ ตัวนี้นี่ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท ด้านหลังเนี่ย ก็จะมีช่องเสียบปลั๊กไฟแบบ มาตรฐานตามที่ ตามที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ดูแข็งแรงแล้วก็ดูทนทานดี ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าก็จะมีจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ บอก วันแล้วก็เวลา อ่า แล้วก็สถานะการทำงานตรงนี้นะครับ มีปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ โดยผมจะมารีวิวปุ่มแรกก็คือปุ่มโปรแกรม ปุ่มโปรแกรมเนี่ย อ่า ปุ่มโปรแกรมนะครับ ปุ่มโปรแกรมก็คือปุ่มที่เราจะตั้งเวลา ว่าจะให้เครื่องตัวนี้เนี่ยเปิดการทำงานตอนไหน แล้วก็ปิดการทำงานตอนไหนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับ อ่า ดูไป สิบห้า สิบหก โดยที่ กดครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น on on ก็คือเวลาที่เราต้องการให้ อ่า มันเปิดนะครับ กดไปที่ปุ่ม Hour นะครับ ก็คือเวลาที่เราต้องการให้มันเปิดการทำงานนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ ยี่สิบ นาฬิกา แล้วก็ สัก สี่สิบ นาทีนะครับ สามารถ โอเคครับ แล้วกดที่ปุ่มโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อ ที่จะที่จะตั้งเวลา สำหรับการปิด การทำงานของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อ่า ก็กดไปที่ปุ่ม Hour เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตั้งชั่วโมง เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นาฬิกาสี่สิบ นาทีนะครับ ผมจะตั้งเวลาปิดไปที่ แก้ไขนะครับ ยี่สิบ นาฬิกา สักประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ สัก สี่สิบห้า นาที โอเคครับ อ่า ซึ่งเราสามารถ อ่า ตั้งแพทเทิร์นของมันได้นะครับ โดยกดที่ปุ่ม Week ก็คือว่าจะให้ อ่า โปรแกรม เปิดปิดเวลาเท่านั้น เท่านี้เนี่ย วันไหนบ้างที่ให้มันทำงานครับ ก็สามารถเลือกเป็น อ่า เฉพาะวันได้ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ หรือว่าเป็นแบบจันทร์อังคารพุธ พฤหัส ศุกร์ กดไปอีกครั้งนึงก็จะมี pattern หนึ่งเสาร์อาทิตย์นะ ก็สามารถเรียกได้ในแบบที่เราต้องการเลยนะครับ ถ้าสมมุติผมต้องการจะเคลียร์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ให้กดปุ่มตัวนี้นะครับ reset อ่ามันก็จะลบไปนะครับที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ถ้าต้องการจะกดออก กดตรงที่ปุ่ม clock นี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ โอเคครับ เมื่อกี้เราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ที่การตั้งเวลาปิดนะครับ ตอนนี้เรามาเคลียร์ตอนตั้งเวลาเปิดกันกันบ้างนะครับ แล้วก็ผมทำการตั้งใหม่อีกครั้งนึงครับ ก็ตั้งเวลาเดิมนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที มานาทีครับ แล้วก็กดปุ่มโปรแกรมอีกครั้งนึงครับ เพื่อตั้งเวลาปิดของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็ ยี่สิบนาฬิกาเหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนไปที่ สี่สิบห้านาทีนะครับ โดยที่การที่เราจะต้อง เอ้ย การที่เราจะทำให้มันเดินตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ให้เรามากดปุ่มตรงนี้นะครับ on นี่ก็คือให้มาทำงานตลอดเวลานะครับ ส่วน off ก็คือให้ปิดการทำงานนะครับ กดปุ่ม auto นะครับ เพื่อให้มันทำงานตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือโปรแกรมช่องที่สองนะครับ ก็กดไป ก็คือ on สี่สิบห้า ผมจะแก้ไขตัวเวลา off หน่อยนะครับ เอาเป็นสัก สี่สิบแปด แล้วก็กดปุ่ม clock นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงโดยเมื่อกี้นะครับ เราได้ตั้งไว้ที่ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็คือเวลาเปิด เรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ ห้า เก้า เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดการทำงานตัวนี้นะครับ ไฟมันก็จะเข้า เห็นไหมครับ แล้วผมก็ได้ตั้งเวลาปิดไว้ที่ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ มาดูกันนะครับผมได้ตั้งเวลาตัดการทำงานของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ สี่สิบแปด นาที มันก็จะตัดการทำงานนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ กับอุปกรณ์ตัวนี้ ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ แล้วก็หาวิธีการใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ